เน็ตฟลิกทุ่มเงิน 200 ล้านดอลลาร์หนุนซอฟต์พาวเวอร์ที่ไทย โห ดอลลาร์นะ คูณเอามหาศาลเลยล่ะ ทีนี้ก็เลยมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งจะมารีวิว ชาวแตงหวานซิตี้เขาบอกว่าเรื่องนี้จะได้ on เน็ตฟลิกแต่ที่เมืองไทยอาจจะไม่ได้ดูไหมยังไง
ខ្ញុំដឹងថាមីលាជាមនុស្សល្អខ្ញុំជឿលើអារម្មណ៍របស់ខ្ញុំថាមីលាជាមនុស្សល្អ
កុំជឿជាក់លើអារម្មណ៍របស់លោកពេកហើយឈប់តាមខ្ញុំទៀតទៅបើមិន
ถ้าไม่มีภาษาก็คือนึกว่าหนังไทย วิถีไทยสมัยอยุธยาสุดๆ ชุดไทย บ้านเรือนไทย ขนบธรรมเนียมไทย วิถีไทย นำแสดงโดยนักแสดงหญิงที่เขาว่าเทียบชั้นใหม่ดาวิกาเลยอะเป็นลูกครึ่งขแมร์ฝรั่งเศส ความสวยนี่คือให้ คือสวยจริงไม่เถียงสวยมากด้วย ตัวหนังอาจจะได้ inspiration มาจากนางนาคไหมนะ เหมือนทีเดียวเชียว อาจจะบิดนิดบิดหน่อยเนาะ เนี่ยที่เชยเอามาแชร์คืออยากจะบอกว่าเขาไปไกลมาก เด็กรุ่นใหม่เกิดมาก็คือได้ดูหนังอย่างนี้เลย แล้วก็บอกว่าเป็นเขมรโบราณ มียุครุ่งเรืองเป็นยุครุ่งเรืองของเขา วิถีชีวิตการละเล่นขนมของกินทุกอย่าง everything ยกเว้นภาษาเท่านั้นแหละที่ไม่ชัด นอกนั้นคืออยุธยากรุงเก่าของเราแต่ก่อน หนักค่ะ บอกเลย เยาวชนที่เกิดใหม่โตขึ้นมาเขาถึงไม่มี mindset อื่นไง เขาถึงเข้าใจว่าอ้าวแล้วทำไมเราไปเหมือนของเขาล่ะ เขาไม่มีระบบความคิดอื่นเลยว่า เอ้ย มันมีช่วงจังหวะแตกต่างไม่เขาโตมาก็เจออันนี้เลยเหมือนกันเลย อย่างแม่ดาราสาวคนนี้ถึงแม้ว่าจะโตหน่อย เป็นลูกครึ่งลูกอะไรก็แล้วแต่ก็จะเอาให้ได้ชุดไทยเหมือนกันคนนี้ แล้วหนังที่ชีเล่นทุกเรื่องคืออยุธยาล้วนๆ ขอเมาส์นิดนึงว่านี่คือเหตุผลที่เชยเป็นชนีสายวิทย์นะคะ บอกก่อนเธอฉันชอบดาราศาสตร์มาก ฉันชอบไปแหกดูสืบดูว่า Area 51 เขาทำอะไรกันวันนี้ นั่นนะคือฉัน <laughs> ฉันชอบวิทยาศาสตร์ ฉันชอบชีวะมาก ไม่ไดโนเสาร์ก็ต่างดาวมีอยู่สองอย่าง แต่วันนี้ฉันต้องวกกลับมาเพื่อปกป้องวัฒนธรรมไทยจากภัยคุกคามทางวัฒนธรรม แบบนี้แหละค่ะ ไม่คิดเหมือนกันว่าชีวิตนี้จะมาเจออะไรอย่างนี้ บิดเบือนประวัติศาสตร์ตัวเอง โหจิตใจมันทำด้วยอะไรวะฮะประวัติศาสตร์ของตัวเองยังบิดซะแล้ว เอาเป็นว่าเขาจะเชื่ออย่างไรเราก็อาจจะรั้งเขาไว้ไม่ได้ แต่เราจะต้องปกป้องวัฒนธรรมของเราไว้ให้ได้ ไม่ให้ใครมาเล่นปาหีเนาะ ฝากด้วย Netflix ทุ่ม Soft Power Thailand จัดหนังไทยนู่นตั้งแต่ทวารวดีอยุธยารัตนโกสินทร์เอาแบบฉ่ำๆ